ไทท่นออนิวปี2020งานติดตั้งปี PM, ย้ายสวิตไฟฉุกเฉินย้ายตำแหน่งไฟชิฉุกเฉินจากบนมาลงล่างใช้งานได้ปกติครับ 被。